เราก็สิเดินทางไปงานแต่งของน้องสาวอ้ายถาเนาะ ก็
โดย
ซึ่งเพิ่นบ่ถาเคยเห็นเคยเห็นกับเพิ่นอยู่บ่
บ่บ่ บ่เคยเห็นสาวมุกเลย
บ่เคยน้องเนาะ
แม่นๆ
ก็พอดีว่าเพิ่นกลับมาแต่ไทยพ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็คืองานแต่งนี่ก็เป็นอ่าสาวลาวบ่าวไทยแม่นบ่
แม่น เป็นแบบคือเพิ่นน่ะไปทำงาน
อืม
พาลูกไปตั้งแต่น้อยน้อยสาวมุกเอ้ยซาวกว่าปีแล้ว
โอ้
ซาวกว่าปีแล้ว บัดนี้แหละลูกเพิ่นก็ถือว่าคบรักบ่เพิ่นฮ้องน่ะ
พบฮักแท้บ่
แบบเจอกับหนุ่มไทย
โอ
แม่น
้
ก็เลยได้
เจอฮักแท้อยู่ฝั่งไทย
แม่น ก็เลยได้มักฮักกันก็เลยได้
โอ้ <laughs> โดย
เออ
เออทางย่าเพิ่นมาก่อนเนาะ <laughs> อ่าใช้อันเขาย่ามาฮอดแต่เช้าพุ่นบ่
เมื่อย ๆ
บ่ก็ฮอดนี่ล่ะ
อ้าวติ
มือวาง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ด
โอ้มานำกันจักคนหั้นน่ะโดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใน เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะพ่อพ่อกับมุกดามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่รถเนาะโดยกล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในรถเด้อมากับอ้ายถาเพิ่นอ่ะสบายดีเด้ออ้ายถา
โอ้ย สำบายด
โดยตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อ่าทางสาวมุกดาหรือว่าทางบ่าวถาเนาะกำลังสิพากันเดินทางไปที่บ้านโพนม่วงแม่นบ่อ้ายถา
ี โดยบ้านโพน
บ้าน บ้าน
บ้านโพนม่วง
บ้านโพนเมืองอ่าบ้านโพนม่วงของเมืองเมืองเมืองอิหยัง
แม่น เมืองจำพรบ่
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เนื่องจากว่าอ่าไปครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่าอืมสิว่าจั่งใดก็ถามมาสุดทางเนาะและอ้ายถาเพิ่นก็เคยมาอยู่บ่อ้ายถา
บ่าวถาเคยมาเทื่อเดียว มากับลุงใหญ่เพิ่น
อ๋ออ้ายถามาหยังมาถ่ายคลิปนี่บ่
แม่น มาถ่ายคลิป มาหาที่เพิ่นว่าว่าอิหยัง
อ๋อ
เพิ่นว่าว่าน้องอิหยังแหละ บ่าวถาก็ลืมแหละ
อ
มากับเพิ่นตอืนนั้น
ม อ่าคือมาโดนนานแล้วไป
โดนแล้วสาวมุกเอ้ย
โอ้โดนแล้วว่าซั่นเนาะก็คือมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อ่าบ่แม่นหนีปะลูกเด้อก็พอดีว่าทางอ่าให้ตู้แม่เอาลูกน้อยเนาะก็พอดีทางเราก็อ่าไปแต่งดองบ่แม่นไปแต่งดอง <laughs> เว้าผิดไปงานแต่งดองเนาะพ่อแม่พี่น้องเออไปงานแต่งดองของหลานอ้ายถาเนาะหรือว่าน้องน้องอ้ายถาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นแม่น เป็นลูก ลูกอาว เป็นน้อง
เป็น
น้องของพ่อ
เป็นน้องของพ่อแม่นบ่
แม่น
ลูกอาลูกอาวเนาะ
โดย
โดยก็คืออันน่ะเป็น
เป็น
น้องของพ่อเป็นอาวแล้วก็คันสิว่าแล้วก็ลูกอ้ายลูกน้องเนาะ
แม่นแม่น
ก็พอดีว่าเพิ่นกลับมาแต่ไทยพ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็คืองานแต่งนี่ก็เป็นอ่าสาวลาวบ่าวไทยแม่นบ่
แม่นเป็นแบบคือเพิ่นน่ะไปทำงาน
อืม
พาลูกไปตั้งแต่น้อยๆสมุกเอ้ยซาวกว่าปีแล้ว
โอ้
ซาวกว่าปีแล้วบัดนี้แหละลูกเพิ่นก็หรือว่าคบฮักว่าเพิ่นฮ้องน่ะ
พบฮักแท้บ่
แบบเจอกับหนุ่มไทย
โอ
แม่นก็เลยได้
้ เจอฮักแท้อยู่ฝั่งไทย
แม่นก็เลยได้มักฮักกันก็เลยได้เอากัน
โอ้ เออโอ๊ยอยู่กินนำกันเว้าแบบซี้ได้ว่าหาเด้อ
แม่น โดยอยู่กินนำกันนะสมมุติเอ้ย
อ๋อ
วันนี้
อ้าวบ่ท่ามีนาแซงตัวนี้
อ๋อสมมุติเอ้ย
โอ้อยู่พี่มีนาแซงพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า
เข้าเนาะป๊า
อันน่ะทางสาวมุกดามาเป็นครั่งแรกพ่อแม่พี่น้องบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อเนาะ
ด บ่าวถามมาสองเทื่อนี่ตรงนี้นะ
สองเทื่อนี้บ่
แม่น
โอ้ทางนี้เฮ็ดเฮ็ดนาแซงพ่อแม่พี่น้อง
ทางก็สิ ยากพอสมควรคักได้สมมุติเอ้ยผมมี
โอ้ เนาะ
มีน้ำประปาได้นี่เพิ่นเพิ่นเอาน้ำประปาบ่พวกนี้น่ะ
โอ้ โอ้
มันมีเขื่อนมาแล้วปั๊มน้ำขึ้นนี่ดอกเพิ่นว่า
โอ้คักใดพ่อแม่พี่น้องเนาะมาครั้งแรกเพราะว่าอยู่พี่เฮ็ดนาแซง
น้ำนี้ได้สมมุติเอ้ยเพิ่นเอาเฮ็ดนาแซงนี่เด้
ก็ แม่นบ่เบิ่งเสียพี่น้องอะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงอ่ะ
โอ
เพิ่นว่าน้ำมันเป็นเพิ่นเอาน้ำมาขึ้นนี่
้ แม่นบ่ว่าท่า
แม่นข้อยตามอีงตามถามเพิ่นน่ะนะสมมุติ
อ๋อ
เพิ่นน่ะน้ำ
อ๋อมันมีอันนั้นเดะมันมีคลองน้ำเดะเนาะเพิ่นเฮ็ดคลองน้ำเนาะอาอืมหาก็รู้เด้ว่าทางพี่มีนาแซงอ้าวข้าวลาวสิสุกแล้วเดะนั่นน่ะ
แม่นแม่น อืมไกลแล้ว
เออ
หรือว่าไกลพอสมควรเนาะสมมุติเนาะ
ไกลเนาะนั่งรถมานี่เรานั่งรถมาฮอดบ่ชั่วโมงกว่าอ้ายท่า
โอ้สิ
อ๋อข้าวลาวพ่อแม่พี่น้องพู้น
มาตั้งแต่ เพิ่นว่าชั่วโมงกว่าแล้วสมมุติเอ้ยสิเข้าสองชั่วโมงแล้ว
อ้าวติ
แม่น
โอ้ไกลเติบใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ๋อสมมุติเป็นตาขี้คร้านเนาะสมมุตินี่เจ้าเบิ่งแหน่
เนาะแดดซ้ำอันนี้อ๋อ
อันนี้เข้าเราอีนะลมพัดดี
เขาหว่านบ่เฮ้ยนี่
ป๊าดตึหน้าวาน
นาแซงอ้อมเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเบิดแล้วอ้าย
ผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดแนวสมมุติเอ้ย
อ๋อ หลายเนาะผู้ผู้อยู่อยู่ทางในพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น ตอนนี้นาแซงแล้วทางนี้น่ะ
เนาะ
บัดยามนั้นนี่น้ำมันท่วมหมดพุ่นน่ะ
อ๋อนาปีนี้แบบว่าน้ำมักท่วมส่วนหลายอันน่ะบ่อนเฮ็ดนาแซงนี่ส่วนหลายเพิ่นสิได้ข้าวแต่อันยามแล้งเนาะยามอันหน้าฝนนี่เพิ่นก็ได้ถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่หั้นแต่ส่วนหลายน้ำมันมักท่วมหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเอาเว้าต่อนาแซงมามาขัดจังหวะเนาะ
แม่น
<laughs> ก็เลยอันน่ะก็เลยอันนั้นแหน่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้เราก็สิเดินทางไปงานแต่งของน้องสาวอ้ายถาเนาะก็
โอ้
ซึ่งเพิ่นบ่ถาเคยเห็นเคยเห็นกับเพิ่นอยู่บ่
บ่บ่ บ่เคยเห็นสมมุติเอ้ย
บ่เคยจักเทื่อแม่นบ่
แม่นเคยเห็นแต่อ่าวตั้งแต่บ่สายยังน้อย
โอ้ โอ้เคยเห็น
อันนี้ก็เพิ่นโทรบอกว่าให้มาบัดเนาะบัดนี้บัด
อ๋อ
เฮาสิให้แม่มาบัดนี้บัดแม่ก็ยากแน่ ก็เลยตกลงให้ทางตู้แม่เพิ่นเอาหลานซะ
อ๋อ อ๋ออันน่ะ
ก็เลยได้พากันมากับสมุก
โอ้ตาย
ต่างมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย
ทาง ทางอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง
ว่าเป็นจั่งใดเนาะสมุกงานแต่งงาน
<chuckles> เออ
อัน
สาวลาวบ่าวไทย
สาวลาวบ่าวไทย
โดย
สิเป็นจั่งใดเนาะกลับไป เบิ่งกันเลยเนาะ
โดยพอตอนนี้ก็
มื้ออื่นพู้นแหละเนาะเบิ่งกัน
<chuckles> บ่แม่นมื้อแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นเนาะ
มื้อแลงนี่ย้านว่าเพิ่นครบเพิ่นงานนะสมมุติย้านว่าเพิ่นฟ้อนรำวง
คือ แม่นๆเออก็เพิ่นสิเฮ็ดคือบ้านเราอยู่บ่ล่ะหือ
เอ้า
บ้านเรานี่คันคืองานแต่งสิมีรำวงสามัคคีเนาะพ่อแม่พี่น้องม่วนเนาะแต่ว่าอันนี้หั้นบ่รู้ว่ามีหรือบ่เนาะอาโตะก็คือ
แม่น ตัวนี้ย้านเป็นข้าวงานสมมุติเป็น
แม่นบ่กำลังออกเนาะอัน
อ่ากำลังออก
โอ้พ่อแม่พี่น้อง อา โอ้คักเดะเนาะคักๆๆๆ
อืมแต่เก็บได้สมมุติด้วยน่ะ
ก็คืออันน่ะเนาะที่แรกก็ว่าอ้ายถากับตู้แม่เนาะสิไป
แม่น
แล้วพอทีนี้ทางอ่าอยู่เรือนเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องดาวก็บ่อยู่แล้วก็น้องเขยบ่อยู่เนาะคันคืออยู่ก็มีแต่สาวมุกแล้วก็กับน้องสาว ของอ่าอันนั้นก็แม่ลูกอ่อนเนาะสาวมุกดากับแม่น้องอ่อนก็ย้านแบบว่าเวลาคนน้อยให้มาแล้วบ่รู้ความเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเวลาเด็กน้อยให้นี่ก็ เติบหนึ่งได้เนาะเพราะว่าอ่าบ่รู้แนวเฮ็ดหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็เลยอ่าทางสาวมุกดานี่ก็เลยมา อ่าแทนตู้แม่เนาะบัดนี้ก็เลยให้คนน้อยหั้นอยู่กับตู้แม่แล้วก็กับน้องสาวเนาะอันนั้นก็ ลูกของเพิ่นนำ ก็เลยมากับบ่าวถาพ่อแม่พี่น้องเนาะ <chuckles> บัดนี้อยู่กันสองคนย้านลูกเต้าให้มาแล้วก็บ่รู้แนวเฮ็ดก็สิให้กะปึกกะปี้นำลูกอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง <chuckles> เออ แต่ตอนนี้ก็มาก็ถือว่าใกล้สิฮอดแล้วบ่อ้ายถาฮอดทางเข้าแล้วบ่ฮึ
อ่าก็ใกล้แล้วสมมุติเอ้ย
ใกล้แล้วแม่นบ่
อีกประมาณ สามนาที
โอ้ <chuckles>
ทางยากเด้อ
โดยเพราะว่าเส้นทางนี้ทางเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่ว่า หมู่บ้านแถวนี้น่ะสิเป็นแบบ จอดกันเนาะสมมุติเนาะแบบซอดกันทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ
เอ่อมันเป็นเส้นทางที่แบบว่า ไปซอดบ้านนั้นบ้านนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แบบความเพิ่ม
ก็คือบ้านบ้านสาวมุกนี่เส้นทางแดงเข้าไปบัด มันสุดแต่บ้านสาวมุกดามันจะบ่มีซอดบ้านอื่นเนาะแต่อันนี้มันเอ่อเราเข้าไปแล้วมันก็สิแบบว่า
แม่
ซอดไปเรื่อยๆหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ้านนั้นบ้านนี้ไปเรื่อยเนาะ
โดย ว่าแบบ บ่เคยมานี่ก็ถือว่าโอ้
สมมุติครั้งแรกในชีวิตที่จักนี่
ครั้งแรกในชีวิตเนาะบ่เคยมาจักเทื่อเลยพ่อแม่พี่น้อง
นั่นแหละข้อยจังอยากเอาเจ้ามา
แม่นบ่
แม่นโอ้ยเฮ็ดหลังนั้นงามแต่สมมุติ
งามบ่
โอ้สีงามสมมุติเว้ย
เอออ้อนี่ร้านตลาดนัดไปจักอันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนาะ
ก็ ในตลาดนัดอยู่นี่เนาะ อา ก็ คืองานแต่งนี่เพิ่นก็น่าจะจัดบ่อนเดียวเนาะ
น้องยังสมุกนะ
ฮะ
ซาเล้งนั้นเป็นยังเอ่ยนะ
สะสะเล็งน่ะมีปัญหาบ่
เบิ่งเนี่ย อ๋อ อ๋อซาเล้งเนาะ
อ้าวมีหยังอะนะ
คนได้ไปเลย
คือมาแง่งอยู่บาดนี้
คนบ่เห็น
เกิดอุบัติเหตุบ่ คนบัดบ่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า
อืม คนบ่เห็นเห็นแต่ซาเล้ง กองมันหยอบอยู่
อืม บ้านเพิ่นน่ะเข้ามามีแต่ป่าเลยเนาะ
แม่น
เอ่อมาก็มีแต่ป่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ถ้ายามฝนยามหยังนี่บ่ต้องห่วง หนทางเนาะสมมุติเนาะ
ไปไปบ่ได้เลยเนาะ
แม่น เพราะว่ามันเป็นแบบ ลำบาก
อา คนเนาะพ่อแม่พี่น้องตามบ้านนอกของนาเรา
เรียกผัวบ่เพิ่นว่าสมมุติ อ่านเบิ่งเด้อ
คือว่าฮอดสี่แยกก็ฮอดแล้วบ่สี่แยก
ยังเลยสมมุติ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูป้ายน่ะ
บ้านนี้บ้านนี้ยังได้สมมุติเบิ่ง
เบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่งป้ายเบิ่งนี่ๆๆๆๆเด้บ่าวถานี่
บ่าวถาม บ้านโพนม่วง
นี่ป้ายฮอดป้ายแล้วนี่ เมืองเมืองจำพรบ้านโพนม่วงก็บ่แม่นอันนี้บ่บ่าวถา ก็ทางเข้านี่ล่ะวะ
อันนี้บ่สมมุติเพิ่นจัดวิธีนี้บ่
เออจ้ะ
<laughs> บุญหยังเด้สมมุติ
เข้าไปแล้วได้บ่ถาเลี้ยวขวาแล้วแล้วมันมีทางเลี้ยวขวานี่จะไปถามบ่องอันมีคนหลายๆ มาครั้งแรกก็ต่างคนต่างบ่รู้เนาะพ่อแม่พี่น้องถามมาใครนี่แต่อ้ายถาเพิ่นเคยแบบว่า
เออเอา
เคยมานะ
อันว่าฮอดบ่อนบุญนี่บ่นี่เขาเจ้าอันเฮ็ดหยังนี่บุญในวัดนี่นึงเนี่ย
ใส่บ่แม่นไปพ้นโลกแล้วบ่
โพนโด
บ่บ่หากฮอดบ่อนฮอดบ่อนบ้านโพนม่วง ฮอดบ่อนนี่นะเขาเจ้าสิจัดงานบุญนี่หยังบ่หยัง
ได้ถามเพิ่นน่ะนะว่าค่ะ
นี่ในวัดนี่ ไปเดียวขัวบ่นี่น่ะ
ขวาขวาตรงตำรวจหม้อแปลงเห็นหม้อแปลงบ่หม้อแปลงไฟอ่ะ
บ่เป็นไผ เป็นแต่ทหารเวียดนี่นี่
นั่นแหละตอนหนาหม้อแปลงไฟตรงตอนหนาตำรวจอ่ะ แล้วก็เลี้ยวขวามาเลย
เลี้ยวขวา
นี่บ่นี่บ่ เอ้ยครัว เด็กมีรถมีรถโดยสารนี่นะอันเทื่อนึง
เพิ่นสิรู้นำ
แต่เบิ่งเรื่องกูยางออกไปหลัด ได้เบิ่ง
มีหยังอันนี้
อ้าว
มีงานบุญบ่นี่
ใกล้แล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาตรงมาดู
เออ
ตรงมาตรงมา มันก็คือไป
ฮะ
เขาก็พูดกันมาจังเด็ดนะ
เห็นบ่เห็นบ่อ้าวนี่
เออได้ใจมาตรงมา
อันนี้สอันแม่นอันนี้บ่บ้านโพนม่วงหึ
เออบ้านโพนม่วงได้บ่อ้าวประตูบ้านโพนม่วงได้บ่
เออ
เขาเข้าบ้านโพนม่วงนั่นนึงน่ะ
มาหอดวัดแล้วยังล่ะ
ยังยัง ยังบ่ทันฮอด
โอ้ยจะอยู่นอก
ก็ยัง ยังไปตามสาย
ใกล้แล้วใกล้สิฮอดวัดแล้วนี่นะ มีแต่เขาเจ้าผูกมันนี่
อันนี้บ่แม่นเพิ่นจัดงานบุญบ่บ่ท่า
เขาจัดงานบุญบ่งานหยังอันนี้
งานบุญมันแล้วแล้ว
อ๋อมีงานบุญ
เออ
บุญหยังเด้เนาะ เราบ่เคยมาค่ะ อันน่ะหมู่บ้านเพิ่นก็ใหญ่เติบเนาะเฮ้ย
เอาเยอะน้อย
เออ
อืม
เสียบัตรเลยว่ะ ไปเบิ่งก่อน
เออมาเอาที่นี่แหละ นั่งท้ายขึ้นโรงเรียนนี่เดี๋ยวตรงมาเลย
ไสบ่ท่า
บัตรบ่
มาสุดผายแล้วคือบ่มีวัดบัดนี้
มาสุดฝ่ายคือมีวัดมีโรงเรียนนี่ว่าโรงเรียนนี่
โรงเรียนซะบ่
เลยโรงเรียนมา
เลยเลยโรงเรียนไปอีกเดะ
เออมาที่เห็นมองแปลงไฟเราหนวัดเราจะค่อยวัด เลี้ยวขวามา
โรงเรียนใหญ่เนี่ยโรงเรียนเนาะนี่ใหญ่เติบอยู่ เบิ่ง
ใหญ่มาอีกมาอีก
โรงเรียนยังไงบ่โยม โรง
โรงเรียนประถมศึก
โรงเรียนประถมบ้านโพนม่วง
เออก็ฮอดได้เดะล่ะ
บอก
อ๋อวัดอันน่ะ
มาแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวว่าเอาเลี้ยวเลี้ยวขวยบ่นี่
เออมามาเลยตรงมาจะบ่จะเลี้ยวยัง
ตรงเลยบ่คือ
ตรงมาจะ
คือเลี้ยวขวามีทางเลี้ยวนี่เนี่ย
เออเลี้ยวขวาตรงเรียนน่ะอย่าตรงเล่นอย่าตรงเล่นเด้อออกเรียนลงปะปุ่มมาได้กันลงบอลมาได้กันตรงไป มันจะเป็นซอยแจ๊เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาบ่ท่า
เออ
นอกการอยู่ดอกมึงอ่ะเลี้ยวขวามาเลย
เออในห้องการห้องห้องการนะ ห้องห้องการบ้านปกปกครองบ้านโพนม่วง
เออมา เออตรงมา มาเลยมาเลยนั่นละ
อ่ะลุ้นบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
ทางใดบัดนี้
มาถึงโน่
คน
ขวา
อ๋อสมอง
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาตลอด เดี๋ยวมาครับ
เออ ใหญ่บ่สม เออ อืม
โอ้บ้านใหญ่เนาะบ้านนี้เนาะ
ใหญ่บ่สม
ใหญ่
ใหญ่เนาะ
ยายยาย
ใหญ่อยู่
อ๋อแล้วแกเข้าอันนั้นละเมื่อเลยเข้านาแซงละเมื่อเลย
อ๋อแค่ขับมาแซงเมื่อเลย
<laughs>
มาหาทางตรวจแม่
มีห้อง ห้องการมันยังเคยนี่ มีห้องห้องการอันนี้คนได้สมุกเอ้ยนี่
ห้องการบ่โอ้ยใหญ่แท้บ่ท่า
นี่นะ โรงเรียนโรงเรียนมัธยม
โรงเรียนประถม
เออโรงเรียนมัธยมบ้านพุ่นสมุกเอ้ย
โอ้ใหญ่แท้
เออ ใหญ่เนาะเออฮอนบัตรแล้วเอา ฮอนบัตรแล้ว เรียกขัวบ่
ไหน
เรียก
เออใช้เราหรอก โอ้ยได้หลุด
เออฮอน
ฮะ
เรียกฮอน
เอง
ตรงเลยบ่คือเรียกขัวอีกนี่
หัวหัวหัว
ขวาอีกอ่ะขวาอีก
ใช่เห็นหม้อแปลงแล้วไปเลยแล้วก็เห็นบอกว่า
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วหมอแวง
นี่นะ หมอแวง
<laughs>
ตอนหม้อแปลงก็บอกว่ากันแม่
หมอแวงเลี้ยวขวาอีก
เดี๋ยวคุย
โอ้หากฮอดวัดโอ้ถ้าบ่ท่าวัดเพิ่นใหญ่เด้อบ่ท่าเด้อ
เอออันนี้
โอ้นั่นนี่ฮอดแล้วฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง พู้นป๊าดโธ่ สัวมาฮอดฮอดแล้ว
อ่าสม
เจ๊จอดใช้บัดนี้บ่ท่าใช้เฮือนเพิ่นบัด หลังใดบัดนี้
อืม ถามแล้วอยู่ ถามเพิ่นอยู่สมุก
หญ้าอยู่หัน
นี่ใช้ไปทางใดหลังใด
ใช่เอา
ไปเลยในฮอนบางแยกนี่ก็เลี้ยวขวามานี่นี่
โอ้ไปฮอดบัดนี้แล้วก็เลี้ยวขวาแล้ว
เออไปเลย
<laughs>
ร้าน
อ่าฮอดแล้วฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ร้าน ร้านไป
เผื่อมาฮอดน่า
ใหญ่เนาะสมมุติบ้านเพิ่นเนาะ
น่าจะ ใหญ่ใหญ่
โอ้สาบุญนี่เพิ่นเฮ็ดอันนี้นี่สุดบ้านเลยเนาะ
ป๊าดโต
โอ้
ทุกแจทุกมุมทุกอันว่าอันเส้นทางเลยเด้นี่เพิ่นใส่นี่
เนาะ อ๋อได้สม
ระวังเหยียบเป็ดน้อยแล้วได้บ่ท่า
เลี้ยวขัวบ่เพิ่นว่าอะไรกันนี่
โอ้ เลี้ยวขวาได้บ่ท่า
ฮะ
เลี้ยวขวาขวาขวาก็อันนี้แล้ววะขวา นี่แล้ววะ
ข้อยข้อยคิดว่าคือประมาณแต่นี้สมมุติเลย
ฮะ จะเอาดีๆไอ้นี่อย่าไปจ้างนี่บ่ท่านี่เพิ่นนั่งนี่จ้างนี่ เห็นบ่ เลี้ยวขวาเข้านี่จักบ่ท่า น่ะ นี่เรากำลังย่างมาเด้
ไผ โอ้
เฮ้ย
โอ้ อ่า
อ๋อ
มาได้เก็บดอกไม้ดอกต่อไอ้สมุกเอ้ย
แม่นบ่
นะโอ้สมุก บ้านเพิ่นยังเป็นแบบคือบ้านเฮาคาตะกี้เด้สมุกเอ้ย
เออ
เอ อ
ใส่ อันนี้ติ
เออ
เข้าพี่ได้บ่ท่าพุ่นทางเข้าพุ่น
นี่แล้วเอาต่อหน้าไปนี่ก็ได้
เข้าบ่ได้เปล่า
บ่
เดี๋ยวเขาจะลดเนื้อเขาเขากำลังค้นเนื้อมาอยู่ลูก
โอ
เดี๋ยวมัน้ว่างเขาจะเข้าไป จะเพิ่งจะเพิ่งถอย ไอ้นี่ลูกไอ้นี่
ให้เพิ่นไปก่อนได้บ่ท่าเห็นว่าก็ได้
เป็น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 
มาฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว อ่าถึงที่ถึงบ่อนเรียบร้อยบ่ท่าจั่งใด <laughs>
โอ้ทุ่งเขาหญ้าเพิ่นก็
เอ
อ่าอยู่เทิง
อเด้อพู้ ทางย่าเฒ่า <laughs> อ่ามาครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้หมู่บ้านเพิ่นก็บักใหญ่ๆกว้างขวาง กว้างกว้างกว่าฮอดบ้านเราอีกจักนี่ว่าท่าเนาะบ้านมีแต่หลังบักใหญ่เนาะ
อ๋อ
<laughs> ใช้ขึ้นทางไหนบ่ท่า
เอาโทรศัพท์ก่อนคุณเด้อสมุกพุ่น
ใช้ <laughs> อ่ะขึ้นไปข้างเทิงกันก่อน
งานเนาะ
แล้วอยู่พี่บ่มีลำวงบ่จักเคยนี่บ่
จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นมาบ่เนาะ
<laughs>
อ๋อใช่สมุกเฮือนเพิ่นนี่บ่เฮือน
จังว่าเด้อเขาก็บ่ฮู้คือกันเด้อ โหเพื่อนเพิ่นจะขึ้นหลายหลังแท้นี่ อ้าโต
อ๋อ เอาเด้อ เอา โทรศัพท์มา
เออสบายดีเด้อ <laughs> เด้อ
เออลงตามพูดทางกันจะชุดเบิดทางอ่ะ
เออ
เออทางย่าเพิ่นมาก่อนเนาะ
สัตว์สัตว์ที่อยู่
<laughs> อ่าใช้อันเขาย่ามาฮอดแต่เช้าพุ่นบ่
เมื่อยๆ
บ่ก็ฮอดนี่ล่ะ
อ้าวติ
พอเมื่อวางสิบเอ็ดโมง
โอ้มานำกันจักคนนั่นน่ะ
ไปพุ่นแน่
โอ
พุ่นลงส้วรรค์พุ่นแน่ แก้วแน่
โอ
ใช่เอาแก้ว
แล้วก็
้
หา
อา
เราขี่รถลงไปเลย อ๋อ
เอาแล้วเพิ่นยังสิขึ้นมาอยู่บ่
เข้ามาส่งนี่จ้ะ กับอีมีไปพุ่นแหละอีมีก็ไป
เออ
ไกลเติบเนาะว่า
ไก่เต้าไปแล้ว
เขาเข้ามาอยู่ทางนี้นะเขาเข้ามา
เคยบ่ว่าท่า
เข้ามาถ่ายคลิปตอนว่าที่เพิ่นว่าว่าที่แบบมีเอื้อยคนหนึ่งเราเอาลูกยังไง
เอาแม่นบ่
เพิ่นว่านะน้องคนไทยบ่มาเลี้ยงซี้แหละ
อาแม่นบ่
แม่นลูกคนไทย
เคยมาบ่
ประมาณนี้แหละ มานำลุงใหญ่ตอนนั้นน่ะ
เออ
แต่แต่บ่ได้เข้ามาแถวนี้หรอกมันอยู่สวนทางพู้น
อืม
มัน
ครั้งครั้งแรกบ่นี่เคยมานี่
ครั้งครั้งที่สองมันหั้นตอนนั้นไปทางพู้นสามมุกเอ้ยสวนทางพู้น
เออ แล้วก็บ่ได้รู้จักซ้ำจักว่าเรือนนั่นน่ะอ่าเจ้าของอยู่นี่ <laughs>
แม่นๆบ่รู้ดอกเพราะว่ามันทางมันหลายเนาะ
โอ้หมู่บ้านเพิ่นใหญ่อีหลีเนาะเออเด้อ
เออ
บ่ผู้หญิงผู้ชายลูกเจ้าว่า
<laughs>
ผู้หญิงใหญ่
ผู้หญิงอะคือผู้ชายเขาว่า
หากะคลอดลูกได้หากะได้สิบสี่มื้อ
<laughs>
สิบสี่มื้อ
หากะคลอด
สิบสี่สิบห้ามื้อเนาะสมมุติเนาะ
แม่น
อีน้อยเดี๋ยวนะเป็นเดินแล้วบอลลูกมา
ผู้ชายแล้วเนาะ
โอ้ยสองเดือนสองเดือนกว่าแล้วเนาะเออ
อันนั้นสองเดือนแล้วนะ สองเดือนแล้ว
เอาได้ค่ะผู้ผู้ชายเนาะเออสลับหญิงสลับชาย
แม่นก็ต้องผู้ชาย
เราก็ให้บ่เจ้ามานี่ฮะ
ฮะ ฮะ
ให้ทางให้ทางอันแม่เอาเพราะว่า
<laughs>
บ่บ่ได้กินนมแม่ได้หยัง
เออ
กินนมอัน
เออ
นมซง <laughs> นมผง
กล่องเด้นมชง แม่น
เออ
เพราะว่า
สบาย
แม่น
เออ
สบายไป
เออ <laughs> เป็นคนไปแล้วเด้ก็เลยให้เพิ่นกินนมซง
เพราะว่ามันนี่
ฟังแม่
ผ่าออกเด้ก็เลยบ่ได้อันนั้นบัดนี้
เออ เออ
บ่ได้คลอดออกธรรมธรรมชาติเด้
เออ
ผ่า
แม่นผ่า
โดยพา <laughs> สิบห้าเออสิบห้ามื้อนี้
หากะ หากะได้สิบห้ามื้อนี้บ่สมมุติ สิบห้ามื้อนี้
จอเอา
เจาะ <laughs> เจาะ
หรือว่า ห้องต่างกันเด้สมมุติ
<laughs> เจาะ
มีมีผ่ากับเจาะ
เด้อ
<laughs> โดย
ทางหาเราพาว
แม่น
ทางพี่เจาะ
โดย
เอออ่ะ
บ่
ผ่าเพื่ออะไรอีนะ
บ่แม่นเจาะโคนไม้เดะ
เออ <laughs> เออเนาะเออเออ โอ้ หากะมาครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าวอันนั้นลุงจะไม่มาเนาะชุตามาน้ำไผ่ชา
แม่น เจ้าก็บ่ฮู้ยายเพราะว่าอันนี้ก็อ้าวโทรบอกเฮากับ
อืม
เฮาก็มาทางบ้านดงน้อยพี่
อ่า
อันนี้เราโทรบอกแล้วเฮาก็ ตอนนั้นไปซื้อเครื่องให้ทางสร้างเนาะสมมุติ
แม
ให้ทางสร้างแล้วบัดนี้อ่าว่าตอนแรกมาเลยเราว่า
่ เออ
ตะกี้เราว่าเขา เพิ่นว่าเลื่อนเนาะ
อืมเลื่อนค่อยก็เว้ามาดินนะ
ว่า บ่ให้เฮ็ดพร้อมกันว่า
เออ
อืม
บัดนี้แหละ
ว่าโอ้ยมาดิน
โอ้ย
โทรไป
เลย
ฮอนฮอนนะดิตาย
บอกรอบสอง
อ่
ละ
โทรไปบอกรอบสองว่า
าๆ
อืม
คือเก่าเลยว่ะ
เออ
อ้าว เพราะว่าอยู่พุ่นบัดบ่มีผู้เอา
เออ
เอาหลานพุ่นน่ะก็แม่สิบ่ได้มาน่ะ
อ่า
วันนี้คือทาง
ก็เลยเปลี่ยน
ทางสามมุกเพิ่นสิเอาบัด กับอันนางนุ้ยบัดเพิ่นเอาบ่แพ้บัด <laughs> สองคนน่ะ
บ่ย้านแบบเด็กน้อยไห้หั้นเด้เนาะย้านบ่รู้จักหั้นเด้
เด็กน้อยให้แล้วบ่จักความเอานะหยัง อันนี้ใครในแม่นะเพราะว่าผัวนางนุ้ยก็บ่อยู่นะเพิ่นลงเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์
<laughs> ไปเบิดแล้ว
วันนี้ก็เลยว่า
เออ
พ่อเจ้าแอน
บอกย่าว่า เดี๋ยวซุมเฮาสิไปเอง บอกอาวนะ
พ่อเจ้าอยู่ในเฮือนมาลืออยู่คายผูกวันคุณ
อยู่สวรรค์บ่อยู่
อยู่
เฮ้ย
สวรรค์
สวรรค์อยู่สวรรค์
โทร เช้านี้อะโทรมา บางนึงอ่ะ
เออ
รู้ว่าอยู่แต่อันนั้นผู้แต่สวรรค์ผู้อยู่นา
โอ้
หานไข่ขำเพิ่นยืนอยู่ในหานไข่ขำ
เลาสิมาแล้วบ่เลาสิมาอยู่บ่ล่ะ
จักว่าอ่าวโทรหาอยู่แต่เราก็บ่รู้แต่ว่าอ่าวโทรบอกแล้ว
โอ้
ว่าเราสิมาบ่ผมซักก็มื้ออื่นเช้าเรามา
เอาๆๆซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
ก็เดี๋ยวให้ทางบ่าวทาเพิ่นกับอ่าเขาย่าเนาะ
โดยหรือว่ามาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย <laughs> โดย
แต่ยังบ่เห็นอันทางหนุ่มไทยแล้วก็
มา สาวลาว
สาวลาวโดย
จักเพิ่นไปทางใดฮึ
เพิ่นคือว่าไป โคงัว
ของงัวบ่
แม่น
เอาโอเคซั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เด้ออ่ะสบายดีเด้อบ่สุขุสุข <laughs> เด้อสวัสดีเด้อทางบ่าวทา
โอ้ยสำบายดี
เด้อ